ต้องรอวะ
4 นาที4 นาที4 นาที
แม่งเยอะจังวะ
โอ้ยที่มันลงเรียนมันเยอะจัง
รอเวลาหมดก่อนมันต้องรอเวลา
เน็ตชุบแล้วเน็ตชุบชุบเยอะนะชุบเยอะด้วย
ไอเจเดี๋ยวตอนวิ่งใส่มึงตะโกนเนี่ยก็หนกแล้วมึงก็วิ่งเข้าไปเลยโอเคปะ
เออ
เจซี่อยู่ไหนอะ
กระโดดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
มันยิงได้เลยปะวะ
แบบในหนัง
ยังพี่ยังรอ cooldown หมดก่อน
ห้ามเก็บก่อน
ส่องคุยเลยอ่ะ
เปิดเพลงบิวตัวเองละ
ส่องคุยเลยมือถืออ่ะ
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
ดูหน้าดิหน้า baby face
พี่ชายอย่าเพิ่งตีนะ
หน้า baby face อะ
เขามือถือถ่ายรูปผมมาดิ
พี่อยากให้มีแว่นนี้ในเมืองอาชีพพี่อยากใส่
มันเคยมี
พี่อยู่ไหนกันเนี่ยพี่
ของผู้หญิงมันไม่มีมีแต่ของผู้ชาย
ใช่เหรอ
เออ
ชายมากี่คนมาเป็นมาทั้งแก๊งเลยเนี่ย
พี่อย่าเพิ่งยิงครับพี่อย่าเพิ่งยิงครับพี่
มากันสองคนเอง
มันตีได้ตอนไหนอ่ะ
รอเวลา 3 นาที
ไม่สองอ่ะเห็นน่ะรู้หมดละ
อะไรนะ
มาทั้งแก๊งเลยเหรอ
โอ้ย
ไม่เราจะตีได้ตอนไหนเนี่ย
ไอ้เบอร์
เวลาหมดเวลาหมด
อ๋อเวลาหมดถึงตีได้
ไม่อยากทรงแล้วแพ้ออกมาน้อย
เอาอะไรมาแพ้ แพ้สะกดยังไงวะ
เขียนไม่ได้อะ
แพ้มันสะกดยังไงอะสะกดให้ฟังหน่อยดิ
ชอช้างป่ะใช่ไหมพี่แพ้
ถูกถูก
ยังแม่งเยอะจัด
นะฮะ
มันบัฟไอในนี้มันบัฟกันได้ปะ
รับเลยรับได้รับได้
ได้โอเคครับพี่โอเคครับ
มีแก๊งอยู่
มีกระเป๋าผ้าด้วยโคตรเท่เลย
โอ้โดนคนมีแก๊งรุมล้อมเต็มเลยอ่ะ
เอาไปลงด้วยดิบอกว่า
มายิงเลยเรายิงเลยนะ
เฮ้ยอันนี้ประธานป่ะไอเจไอชุดเนี้ย
นะพี่เออเนี่ยไอชุดพลเรือเอกอ่ะประธานพี่พลเรือเอกอ่ะ
เยอะเขาเท่เลยมีประธานด้วย
ยิงแม่งเลยไม่ไล่สัตว์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ประธานเหรอไอ้เหี้ย
อันนี้มันต้องชุบเยอะๆอ่ะเราแม่งคนแม่งน้อยกว่าครึ่งนึงเลยอ่ะ
แล้วดูอาวุธมันดิแม่งกลางพัดกลางอะไรกันเต็มไปหมดเลย
โอ้ยแต่คนมันเยอะจริงนะเนี่ยไอ้เหี้ย
เยอะมาก
ว่าไงว่าไง
อันนี้กี่คนนี่อันนี้ประมาณ300 คน
ว่าไงว่าไงว่าไง ฮะ
ไอ้ผู้ชายแบบเปิดรับสมัครคนเข้าแก๊งมันอ่ะ
ไม่ได้เปิดเลยดิอยากเข้าเหรอ
โอ้ไม่เปิดก็ปิดเหรอ
ไม่มันถ้าจะเข้ามันเสียค่าแรกเข้านะ
ค่าเข้า 3,000 บาทอะพี่เป็น academy อะพี่ โอ้แล้วพี่ยิงหมดทำไมอ่ะพี่เป็นอะไรมากปะ
ขอโทษนะขอโทษนะ
โรงเรียนเดียวกันโรงเรียนเดียวกันเลยน้อง
พี่กราบเท้าผมดิพี่เอาตกนรกมาเปรต36 ล้านภพดิพี่
โรงเรียนเดียวกันเลยน้องใจเย็นไว้
อยากกินพิซซ่า
เอาพิซซ่าอะไรอ่ะจ่ายแค่นี้ไม่ได้เหรอเฮ้ย
760 บาทอ่ะไม่ได้เลยคะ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 
แล้วไม่แล้วไม่
แล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะเป็นไรปะ
แล้วทำไมแล้วทำไม
แล้วทำไมอ่ะพี่แล้วทำไมอ่ะ
แล้วทำไม
แล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะพี่สาวโตให้ฟังหน่อยดิ
ไม่ต้อง
พี่สาวโตให้ฟังหน่อยได้ปะพี่สาวโตให้ฟังหน่อยได้ปะ
แล้วทำไม
พี่สาวโตให้ฟังหน่อยดิพี่
แล้วทำไมแล้วทำไม
พี่สาวโตหน่อยพี่โตหน่อยโตหน่อย
ใครยิงหนูอ่ะ ยิงทำนี่อะไรวะ
พี่ ด่าพี่
สีแดงเราต้องสีแดงก่อน
ทำไม
พี่เป็นเยอะชิบหาย
สีแดงน้อย
พี่จะโดนช้อนนะนี่
เอาแดงก่อนนะพี่เอาแดงก่อนนะพี่ เอาเยอะ
ปืนบนราคาแม่งดิไอ้เหี้ย
แล้วไม่แล้วไม่แล้วไม่
เป็นแดงให้ลุมเทาดิ
แล้วไม่แล้วไม่แล้วไม่อ่ะแล้วไม่แล้วไม่
แล้วทำไม
ไม่คุยแล้ว
เจ
7 วิ 7 วิ 7 วิ
ตะโกนเลยน้อง
5 วิ 5 วิ 5 วิ
เอาแดงก่อนนะฟังพี่ฟังพี่กระหนกฟังพี่
แล้วไม่หัวไม้กวาด
เอากระดกเว้ยกระดกเว้ยกระดกเว้ยเอาดิเฮ้ยกระดกเว้ย
ไม่มี skill อะไรด้วยมั้ยน่ะมาเป็น
พี่อะไรวะน่ะ
เอาดิเฮ้ยกระดกเฮ้ยกระดกกระดกเฮ้ยพวกกูกระดกเว้ย
ไอ้นี่หลุดไอ้นี่หลุด ไอ้เคไอ้เหี้ยไม้เพื่อนอีกแล้ว โดนไม้เพื่อน
เบอร์เบอร์บูทพี่
ตาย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 
สวยเพื่อนสวย
เฮ้ยที่อะไรอ่ะ
ชิบหายแล้วมาโผล่ฝั่งนี้ ชิบหายแล้ว
ไอ้รีเพื่อนรีเพื่อน
ชิบหายแล้ว
เพื่อนในเพื่อน
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวแดงไม่ไหวแดงไม่ไหวแดงไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว
ไหวเราเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
เดินมาขวาขวาขวานี้ขวานี้
โอ้
นี้กระหนกฟังพี่กระหนกฟังพี่
ผมชุบเองผม
กระโดดไปทางขวากระโดดไปทางขวา
เพื่อนไม่กู
ไปทางขวา
พี่มีโดเราเห็นพี่มีโดใส่
ไหนเพื่อนเพื่อนเลยชุบอยู่เพื่อนชุบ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 
ลุกลุก
มันเก็บนะมาพี่ว่ามันเก็บปะ
เล่นไปเลยไปเราสนุกเราสนุกเราไม่ได้หรอก
พี่ถอดช็อปพี่ไปกดถอดช็อป
เอาแล้วมึงจะถีบกูทำไมเพื่อน
อะไรอ่ะ
กดใส่เหมือนเดิม
ใส่เหมือนเดิม
พี่ถอดไอ้ที่ถอดช็อปออกเลย
โดดลงมา
ทางขวาทางขวากระโดดทางขวากระโดดทางขวาไปขวาไปขวากระโดดดันขวากระโดดดันขวากระโดดฟังพี่ กระโดดเอาเลยกระโดดดันเพื่อนกระโดดชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบกูหน่อย
กระโดดชุบเพื่อนกระโดดชุบเพื่อนกระโดดชุบเพื่อน
ช่วยเพื่อนไม่ช่วยเพื่อน
กระโดด reset กระโดด reset กระโดด reset หน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
เบอร์เบอร์กูชุบกูชุบตัวนี้เบอร์
กูชุบไปเอาอีกกูชุบไปชีแล้วมึงชุบคนอื่น
มันไม่ตายสักทีไอ้เหี้ยนั่นน่ะในรูน่ะ
เฮียนี่เดินเข้ามาทำไมเนี่ยใบเบอร์เฮียอะไรสัตว์ แล้วมึงเป็นเฮียอะไรสัตว์ไอ้เฮียลาว
ช่วยด้วย
กระโดดกระโดดดันไปเอาให้หมดเอาให้หมดกระโดดฟังพี่
ตาย
กระโดดฟังพี่ดันเข้าไปดันเข้าไปเอาให้เคลียร์เอาให้เคลียร์พวกโง่เนี่ย
แล้วหนูชุบ
วงบีบเลยเฮ้ยวงบีบแล้วเฮ้ย
วง
ตายไอ้กูตาย ตายเดี๋ยวบอสตาย
มีมันหนึ่งโกงเลย
เออ กูไปแล้ว
โอ้ยกูโดนระเบิด
เข้ามาวงข้ามออกเข้ามาในวงเข้ามาในวง
กระโดดกระโดดเอาแดงให้หมดก่อนกระโดดเอาแดงให้หมดก่อนกระโดด
ไอ้เหี้ยมันเรียนเวทมนต์เนี่ยวะไอ้สัตว์
เฮ้ยพอแล้วอินจะเข้าแล้ว
กระหนกชุบด้วยกระหนกชุบด้วยกระหนก
กระโดดเลยเอาเลยเอาเลยเอาขาวเลยเอาขาวเลยกระโดดฟังพี่กระโดดฟังพี่ กระโดดเอาขาวเลยกระโดดเอาขาวเลยดันเลย
ไม่ได้ตายใช่ไหม
ดันเลยดันเลยกระโดดเอาเลย
ตายเด้งตายเด้ง
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
กระต่ายเด้งชูเบียร์เลยเว้ยชูเบียร์เลยเว้ย
เหี้ยแม่งแทงเข้าเนื้ออีก
กูเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน
โอ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหมันแทงมีดมันแทงเลือดเลย
ไอ้เหี้ย
What the fuck
มันนะหน่อย
เจ๊กตายไหมเจ๊กตายไหม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่ได้ครับไม่ได้
โอ้ย
เหี้ยแม่งเยอะจัด
โอ้โห
โอ้โหไฟเท่าไหร่นี่กี่คนกี่คนนี่ กระโดดดังขึ้นไปกระโดดดังขึ้นไปแล้ว
ดันไม่ขึ้นโอ้โห
กูดันไม่ได้กูดันไม่ได้จริง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโง่โดนกูแทงตายสัส
เหี้ย
กระโดด reset เพื่อนกระโดด reset เพื่อน กระโดด reset เพื่อน
โอ้โหกูได้ออกนอกวงเหรอ
40 40
เหี้ยอะไรวะเนี่ยโคตรนัวเลยวะ
อะไร วะเนี่ย
คอม3,500คอม3,500คอม3,500
ชุบไม่ติดเหรอ
กระโดดชุบเพื่อนกระโดดชุบเพื่อนกระโดดชุบเพื่อน ชุบเลยชุบเลยกระโดดชุบเพื่อน
วงบี
reset เพื่อนเยอะๆกระโดด reset เพื่อนกระโดด reset เพื่อน
วิ่งวิ่ง
กระโดด reset เพื่อนกระโดด reset เพื่อน
ได้ยินเลย
ฟังพี่กระโดดฟังพี่
เพื่อนแม่กู
ไม่อยากอยู่ตรง
โอ้วงบีวงบีครับกู
โอ้โหตาย
โอ้ยเพื่อนเม
ตรงแต่ตรงไม่เอ่ยเนี่ย
กระโดด reset
กูไอ้เหี้ย
กระโดดฟังพี่
ตรงมุม ริมถนนเนี่ยโอ้โหตายหมด
ชุบไม่ชุบไม่ชุบไม่พี่
เพื่อนเยอะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห
โอ้โหมันเยอะมาก พี่กี่คนกี่คนเนี่ย
ไอ้โรงเรียนที่เราไปตีตอนแรกนี่หว่าไอ้สัตว์
ใช่ใช่พี่มันโคตรเยอะอะ
โอ้โดนแต่ระเบิดไอ้เย็ดเหี้ย
เข้าวงใหม่ได้ปะอะไรเสียเที่ยมาแล้ว
พี่ได้พี่ได้
ไม่ได้ลุกเลย
พี่
โอ้โห
เจซีมึงเห็นตัวกูบ้าเจซี
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ผมชุบพี่ได้แป๊บนึงพี่ เฮ้ยมัน reset ไม่ได้อ่ะ
ตายอีกตายอีก
กระโดดชุบเพื่อนเยอะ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 
แพง โอ้ยเหี้ยนัวชิบหายเลยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เยอะมาก
อะไรก็ไม่รู้
พี่ได้ชุบหน่อยพี่ได้ชุบหน่อยพี่ได้ชุบหน่อย
นัวนัวโอ้กูแตกอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอะไรไม่รู้เนี่ย
โง่ชิบ
อยู่ไม่ได้แล้วเจ
กินตายป่ะพี่
ไม่ตายไม่
โอ้โหอะไรอ่ะ
ออกเลยห่างเลยตีนัวตีนัว
เลยปานไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ไม่ได้
ไปเดี๋ยวปันไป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 เขาก็เราไปเขาก็เรา
ไปกูกลับบ้านเดี๋ยวนี้
ไปเขาก็เราตายกันไปข้างนึง
กูกลับบ้านดี
ตาย
กูอยากกลับบ้านแล้ว
ตายอีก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 อีเหลือเยอะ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 
กระโดดชุบเพื่อนเว้ยกระโดดชุบเพื่อนเว้ย
เออชุบเว้ยเออ
ปีนขึ้นไปไหมมันอะ
ไหวไม่ไหวอินขอจบอ่ะอินขอจบ
บนไม่ได้
ไอ้เหี้ยกูไอ้นี่เครื่องมาวน
อย่าขึ้นมาบนกล่อง airdrop นะครับ
ไอ้เจช่วยพี่หน่อย
กระโดดชุบเพื่อนพี่ได้อยู่ไหนพี่ได้อยู่ไหนพี่ได้อยู่ไหน
เนี่ยวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
เหี้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
มีคนอื่นชุบให้แล้ว
อินชุบเพื่อนหน่อยอิน
ยังไหวอ่ะพี่เอ๋ยังไหวอยู่
ไหวอยู่
แต่ตรงไหนเพื่อน
ไหวอยู่ไหวอยู่
เลยชุบไปเลย
ไหวอยู่
ไม้มโนม
ไหวอยู่
พี่ดูต่อด้วยดูต่อด้วย
เอ้ยมันเข้าไม่ได้แทงมันเข้าไปแทงไม่ได้แล้ว มันเข้าไปแทงไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
มันเข้าไปแทงไม่ได้แล้ว
ไหวอยู่ไหวอยู่
บ้าแล้ว
กูไหวอยู่
ลืมตาเล่นปะเนี่ย
ไหวอยู่
ลงด้วยครับลงด้วย
ตีตีคุยเลย
ลงด้วยครับลง
เอ้ย
เอาเก็บอ่ะ
เอาใครเก็บอ่ะ
บู
พอหยุดหยุดเลยหยุดเลย
โอ้ยคนเก็บ
อะไรอะอะไรอะ
ไม่ต้องปั๊บไม่ต้องปั๊บพอ
ไม่รู้เนี่ย
ไอ้กระโดดดูเพื่อนกระโดดดูเพื่อนกระโดดฟังพี่กระโดดฟังพี่
กระหนกกระจอกฟังพี่กระจอก
อะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรอะแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ฮะเป็นเหี้ยอะไรมึง
อะไรมึงเดี๋ยวตะปากซ้ายสัตว์
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ฮะเป็นเหี้ยอะไรมึง
เหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวตะปาก
เสี่ยวเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรมึงไม่ได้มึงใส่กูป้าไอ้สัตว์ฮะเป็นเหี้ยอะไรมึงฮะมึงเวียนกูป้าไอ้สัตว์ฮะป้าอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรป้าไอ้ควายกระเป๋าแล้วมึงเสี่ยวกูอีกเหี้ยเนื้อสัตว์ฮะเป็นเหี้ยอะไรมึง
เจตรงเนี้ยแทงไม่ได้
อะไรเป็นเหี้ยอะไรมึงอ่ะมึงจะเอากูป้าแล้วมึงจะเอากูป้าไอ้สัตว์แล้วมึงจะเป็นเหี้ยอะไรอ่ะฮะเป็นเหี้ยอะไรมึงจะเอากูป้าไอ้สัตว์ฮะแล้วมึงจะเป็นเหี้ยอะไรอ่ะฮะมึงจะเอากูป้าไอ้สัตว์
ไอ้เจ
ไอ้เฮียเจทีดอนเมือง
มีใครยังไม่โดนชุบป้ามีใครยังไม่โดนชุบไหมเพื่อนเรา
ผมอยู่ในวงเนี่ย
มันไอ้ตรงนี้เราฆ่ามันได้มาตรงรถเราเลยเนี่ย
ไม่รู้อ่ะพี่ แทงไม่รู้อ่ะ
หมดเลยไหมล่ะพี่
ไปปิดหน้าโรงเรียนแม่งดีกว่าไป
สีแดงเหรอ
ไอจูรถหายจูขโมยรถดิสักคันหนึ่ง
มันปลดล็อกรถยังไงวะกูกดผิด
ขโมยได้เหรอ
อยู่ไหน
ด้าไปรออยู่รถก่อนพี่แค
นี่เนี่ย
เข้าไปด้วย
อ๋อโอเค
เข้าไปด้วย
นั่งอยู่บนรถแหละ
นี่ดีขึ้นมา
ไอจูเด็กเว้น
กูหายแล้วกูหาย
ไอจูเด็กเว้นจัดไอจูเด็กเว้น
PSX
จีเราจะโดนไปหรือเปล่าถ้าเราขโมย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนขโมยไปเลยไอจูไปหาที่พารถไอจูไปหาที่พารถ
รถใครวะ
แตะได้ปะพี่เคยดูสเต็ปคิวได้ปะ
โอ้ยจูเป็นไรอ่ะ
ดูสเต็ป
จูเป็นไรตาย
สี่
จอดไกลมาก
เหี้ยรถไม่ว่างเลยว่ะ
ตีนันสี่
อ่ะแล้วกูเจอแล้ว
เหี้ยตีอย่างนะเอ้ยเดี๋ยวเราไปปิดไอ้ชุดดำมันเก็บใช่ไหมไปปิดโรงเรียนชุดดำดีกว่าวะ
ชุดดำเหรอพี่มึงชุดดำเหรอ
บูดิพี่บู